แม่ทำไมไม่ปิดไฟล่ะ เลย ที่เรื่องมันก็มาเล่น เปิดไฟเลยเปิดเฮ้ย ทำเลย
เดี๋ยว
ไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะปาขอดูหน่อย เห็นไหมนี่
เห็น
เห็น
เห็นเป็นยังไงอะ
นี่ไหม ไหม
ก็เห็นเป็นเป็นบะเป็นไฟสีส้มด้วย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวน้องทำที่นั่งให้ ถ้าไม่อยากดูแม่ก็ต้อง
อืม
ตั้งที่นั่งมาถ้าไม่อยากดูแบบ ไม่อยากดูใช่ไหมอ่าแต่ไม่อยากตกนะ
มันก็เห็น มันต้องมีไฟส่องเข้าด้านหน้าด้วยมั้งรู้สึก
แม่แม่รู้สึกน้องอยากนอน
โอ้ย
ด้วย น้องอยากนอนเออ
เห็นป้าป๋ามันก็เห็นอยู่
อย่างนี้ล่ะ เห็นไหม
เอ๊ะ
ต้องชิดกระดาษ ต้องติดกระดาษใช่
โอ้เห็นมากเลย
ต้องติดกระดาษไม่เห็นละ มันต้องมีไฟสิคะป้าป๋าลองขอไฟสีส้มมาให้แม่หน่อย ป้าต้องเอาไฟสีส้มมาให้แม่ก่อน